สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ open_DC_game อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราเข้าสู่ EP ที่ 20 กันแล้วนะครับผมหลังจากที่ EP ที่แล้วทุกคนได้เพิ่มตำแหน่งกันในหน้าที่การงานนะครับผมอันนี้ก็คือชุดของนักประพันธ์นะครับผมตอนนี้ผมได้เชิญเขาเรียกว่าอะไรนะเชิญ แฟนของน้องคนนี้มางานเลี้ยงนะครับเพื่อสานสัมพันธ์ต่อนะครับผมได้วางแผนไว้ว่าผมจะผลิตทายาทรุ่นต่อไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะชวนเข้าบ้านสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องขยับขยายห้องนอนเดี๋ยวผมจะย้าย เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมจะย้ายน้องคนนี้ขึ้นไปนอนข้างบนนะคะเพราะว่าคุณหัวทองก็ได้จากเราไปแล้วนะครับผมลืมไปว่ามันยังมีห้องคุณหัวทองอยู่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วก็ขยายบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้มัน มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาได้อีกคนนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะเข้าสู่โหมดผลิตทายาทรุ่นต่อไปกันเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวค่อยแต่งงานเนาะเดี๋ยวแต่งงานตอน เด็กน้อยคลอดออกมาก็ได้ ไหนเชิญผู้ชายเข้าบ้านก่อนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย หล่อนะผมบอกเลยคนนี้ลูกออกมาน่าจะหล่อพอสมควรแต่เรายังไม่รู้เลยว่าจะได้ผู้หญิงหรือได้ผู้ชายแต่คิดว่าถ้าได้ผู้ชายก็คือหล่ออยู่นะ ไปไหนแล้วอ๋อเดี๋ยว แล้วทำไมไม่เข้าห้องนั้นน่ะมาเข้าห้องนี้ได้ไงเห็นไหม โอ้ยเกิดการอับอายเกิดขึ้นเลย เดี๋ยว ทำไมมันเข้าห้องนั้นไม่ได้อ่ะภารกิจก็ไม่สำเร็จเลยไหน เดี๋ยวให้นายกิจนอนก่อน มาห้องนี้ อ๋อผมว่าที่มันไปไม่ได้เพราะว่ามันเดินไม่ได้มันเดินเข้าข้างเตียงไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราต้องขยายก่อนแป๊บนึงนะครับผม นี่ครับผมก็ได้ทำการขยายห้องและขยายบ้านเล็กน้อยนะครับ <laughs> ผมได้เบียดเบียนห้องน้องฟ้านะครับห้องน้องฟ้าก็คือแคบไปเลยอะ่ะแล้วผมก็ขยายห้องนอนของน้องคนนี้ใหม่นะครับผม รีบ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  5 ทุ่มเที่ยงคืนละเรียบร้อย เฮ้ยแฟนนายกิจกลับมาพอดีเลยเอาแล้วนั่นจะไปไหนก็มานอนนี่เลยกำหนดที่นอนก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมกำหนดที่นอนนะกลับมาแล้วอีกคนนึงนะคะผมตอนนี้ก็คือ เหมือนประมาณว่า น้องคนเล็กก็คือจะต้องทำงานแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำงานแบบตอนเช้าอะตอนกลางคืนอะกลับมาดึกสุดอะ เดี๋ยวเราก็มาเคลียร์ก่อนนะครับอุ้ยนายหัวแดงยังไม่ทำอันนี้เลยยังไม่ทำภารกิจเลย เอาไงดี แต่ว่านอนก็เต็มนะงั้นก็มาวาดรูปเลยแล้วกัน มาวาดรูปก่อน มาครับเดี๋ยวให้น้องคนเล็กมาทำสวนซะหน่อยเพราะว่าหญ้าขึ้นแล้วกำจัดวัชพืชก่อนแล้วก็ขายบางส่วนนะครับมันเริ่มขายได้แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้สายแล้วสายแล้วงานยังไม่เสร็จเลยผมลืมทำ เดี๋ยวเพิ่ง 25% เองอะผมเล่นอย่างอื่นเพลินไปหน่อยนะคะผมเลยลืมให้นักเขียนมาเขียนอันนี้ เขียนหนังสือนะคะผม เข้างานสายซะด้วยวันนี้ เร็วๆ ไม่แต่ว่ามันก็เป็นวัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นวันหยุดของอันนี้ด้วยไง วันหยุดเทศกาล แต่ผมอยากให้เขาไปทำงานไง เพราะทำงานหาเงินนะครับ ผมก็เลยแบบ เดี๋ยวรอให้น้องเขาเขียนนี้เสร็จผมก็จะส่งไปทำงานนะครับผม ครบยัง ครบยัง โอ้ยอย่าเพิ่งชวนคุยได้ไหม อย่าเพิ่งชวนคุย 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 ออกไป ไปทำงานไป อย่ามาชวนคุย ถ้าทำอย่างอื่น ถ้าทำของตัวเองเสร็จแล้วอย่ามาชวนคุย ไปทำงานไป แต่คือผมประเด็นคือผมส่งไปทำงานตอนบ่าย3 โมงเย็นนะครับ <laughs> อีกไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ ก็จะเลิกงานแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ผมก็ส่งไปเหมือนเดิม เพื่อเอาเงินเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเค เสร็จแล้วไปทำงานนะ แล้วเดี๋ยวมาดูแฟนน้องกิจนะครับ จะบรรลุเป้าหมายแล้ว อีกนิดเดียว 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 เร็ว เรียบร้อย ตอนนี้ความรู้สึกผมไม่รู้จะทำยังไงละ บรรลุเป้าหมายเสร็จปุ๊บไฟไหม้เลย ผมไม่รู้จะเอาอะไรก่อนละ ลามอีกต่างหาก เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วทำไมไม่เดินออกมา โอ้ย มันไหม้ตัว เกือบขีด เกือบขีด เกือบตุย เกือบตุย โอ้โห หน้าดำเลยอ่ะ โอ้โห ดูสิ <laughs> แล้วใครบอกให้ไปยืนในกองไฟวะ ผมว่าจะให้น้องกิจกับแฟนน้องกิจใช้แต้มนะครับ ดื่มยาอายุวันนะด้วยนะ เพราะว่าผมอยากให้แบบช่วยกันหาเงินก่อน อย่าเพิ่งจากผมไปเลย ผมรู้สึกว่าโกงชีวิตก่อน เดี๋ยวขอโกงชีวิตสักคนสองคนไว้ในตระกูลนะครับผม นี่เดี๋ยว แล้วก็คนนี้ โอ้ กดผิด โอเค เสร็จแล้วก็ดื่ม เอาอยู่ไหนอะ นี่ไง โอ้ สวีทกันซะ เพราะตอนนี้สองคนนี้ก็คือเงินเดือนเยอะนะคะผมก็เลยยังไม่อยากให้ไปไหนนะคะผม เสร็จแล้วเรามาทำงานต่อนะคะผม เราให้แฟนน้องกิจมาทำภารกิจต่อ เพราะอีกนิดเดียวมันก็จะเต็มแล้วอ่ะ นี่ทักษะสูงสุด โอ้โห เยี่ยมมาก นี่คือสิ่งที่ผมรอคอย เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วก็กลับมา มันต้องทำอะไร สร้างวิดีโอหน่อยดูสิ นี่ไง มันต้องสร้างวิดีโอมือถืออ่ะ เดี๋ยวเราให้น้องผู้หญิงมาตรวจครรภ์หน่อยนะคะผม เพราะว่าผมได้ทำภารกิจผลิตทายาทไปนะคะผม รุ่นต่อไปมา แต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานนะ ผมยังไม่ได้ให้แต่งงานกันนะคะผมแค่ผลิตทายาทเฉยๆ เรามาดูกันว่าเด็กน้อยจะมาหรือเปล่านะคะผม เพราะผมจำได้ว่ามันไม่ต้องแต่งงานก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแต่งอยู่นะครับ แต่ว่าอีกสักพักก่อน อ๋อ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ามาแน่นอน เรียบร้อย เป็นไปตามแผนนะครับผม ทานเพื่อลูกครับผม เดี๋ยวมา อันนี้หน่อย กดชักโครกทำความสะอาดหน่อย เอ้า น้องคนเล็กกลับมาแล้ว มาพร้อมกับตำแหน่งใหม่ เท่ๆ เอาอะไรดีอ่ะ โอ้โห มาเฟียตั้ง106บาทเลยเหรอ ผมเลือกมาเฟียครับ ผมไม่ต้องคิดอะไรเลย ผมเลือกมาเฟียครับ <laughs> ตำแหน่งก็แบบนะ อันนี้คือชุดมาเฟียเหรอ ตอนนี้ผมได้ให้แฟนน้องกิจรีบทำภารกิจสุดท้ายอยู่นะครับผม ซึ่งผมอยู่อย่างนี้มานานมาก <laughs> จนเช้าแล้วเนี่ย โอ้โห ข้ามวันข้ามคืนยังไม่เสร็จเลย อดทนหน่อยนะ อดทน เดี๋ยวจะพาไปเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาไปพักผ่อนละ แต่อดทนก่อนนะ เพราะว่ามันใช้เวลานานมาก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไหนดูซิ เดี๋ยวเราเช็คสภาพคนอื่นก่อนนะครับผม อันนี้ต้องไปทำงานอีก3ชั่วโมง เราไหนดูกิจซิ กิจมาเข้าห้องน้ำก่อน กิจมาเข้าห้องน้ำแล้วกิจก็กินข้าวนะ เราต้องเคลียร์ทีละคนก่อนนะครับผมตอนนี้ ฟึบ เสร็จยังเนี่ย โอ้โห ยังไม่เสร็จสักที โอ้โห แฟนน้องกิจ เข้าใจอยู่ว่าติดอยู่ในนี้นาน แต่ช่วยหน่อยนะ อีกนิดเดียวอดทน อดทน ปฏิเสธไปก่อน นี่เรียบร้อย ปฏิเสธปุ๊บ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรารถนาสำเร็จพอดีเลยครับผม นี่คือสิ่งที่ผมรอคอยเล่นนานมาก เดี๋ยว โอ้ย อย่าพึ่งสิ กินข้าวเสร็จพอดีเลย ทำไมไม่ขึ้นไปนอนข้างบน มานอนข้างบน อย่าเพิ่งหลับ อย่าเพิ่งหลับ เรียบร้อย ไม่ทัน ไม่เป็นไร ปล่อยเขาไป ตอนนี้น้องผู้หญิงได้ไปทำงานแล้วนะคะผม เพราะว่าได้เปลี่ยนกะเวลาทำงานแล้ว ส่วนน้องหัวแดงก็คือ ตอนนี้กลับมาจากที่ทำงานพอดีก็คือสลับกันแหละครับ ผมได้เห็นไหมผมไม่ได้เพิ่มรอยสักไปด้วยตรงข้างหลังเอาโคตรเท่ ยังหล่ออ่ะ ตอนนี้ผมกำลัง ให้น้องวาดรูปแบบสปีดเลยนะคะ เพราะว่าผมอยากให้มันเป็นอันดับสูงสุดเร็วๆนะครับ นี่ไง เสร็จแล้ว ตอนนี้ผมได้พาน้องผู้หญิงมาเจอกับสามีนะครับผม นี่ มันยังขอมั่นไม่ได้ มันยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเหมือนเราแบบค่าความสนิทเรามันยังไม่สูงอ่ะ ผมก็เลยต้องมาตีค่าความสนิทเพื่อที่จะได้ขอมั่นขออะไรนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่มันก็สามารถชวนหนีได้นี่ นี่สัมผัสลูกหน่อย นี่ลูกของเธอนะ
Lemon Shusha?
นี่ลูกนายนะ นี่ลูกของเรานะ
Lemtim Yanabi.
ลูกออกมาต้องหล่อมากแน่เลย
Go.
ซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ผมคิดว่าหน้าตาน่าจะดีอยู่นะ เพราะพ่อกับแม่ก็แบบพ่อหล่อแม่สวยไง
Lupe.
ต้องแบบสวีทกันหน่อย ค่าสวีทอะค่าความคลั่งไคล้อะคือเต็มนะ แต่ค่าความสนิทแบบเพื่อนธรรมดาไม่แทบจะไม่มีเลยอะ ตอนนี้ผมได้ชวนออกเดทด้วยนะครับผม เพื่อแบบสร้างความสัมพันธ์ด้วยแหละ มันจะได้แบบรีบขอแต่งงานได้นะครับ ชวนมานั่งคุยสิ โหสั่นสั่น สั่นอะไรก่อน มันยังไม่ถึงหน้าหนาวนี่ สั่นน่ารักมากเลยอะ เราต้องบรรลุเป้าหมาย พูดตลกนี่มันต้องทำอะไรวะ พูดตลก พูดตลกให้คู่เดทฟัง อ๋อ พูดตลก ก็คงพูดคุยกันธรรมดามั้ง แต่เดี๋ยวเราเอาพูดเรื่อยเปื่อยไปก่อน ให้ได้สักเหรียญ2เหรียญแล้วเราก็จะไปเหมือนเดิมนะคะ เฮ้ย คนนี้หล่อจัง เดินผ่านหน้ากล้องผมไปเลย ไม่แต่เราจะไม่นอกใจ โอ้หน้าตาแบบเหม็นความรักผมมากเลย เนี่ยทำไมชอบมาอยู่ในเฟรมผมกันจังเลย นี่ผมหันมุมนี้เลย
Shabidaza.
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ย ขอมันได้แล้ว ขอมันได้แล้ว อยากให้ผู้ชายขอมันบ้างจัง แต่ก็คือนานมากเลยนะ กว่าจะขอแต่งงานของผม ผมจัดการเองได้ไม่เป็นไร นี่ อุ้มท้องขอมันผู้ชาย โคตรน่ารัก ผู้ชายดูคลั่งรักผมมากเลยอะ หนีตามกันไปเลยไหม มั่นไว้ก่อนเฉยๆนะคะผมยังไม่ได้จะให้มาอยู่ด้วยกันนะครับ กลับมาบ้านแล้วนะคะผมตอนนี้ เดี๋ยวเรามาหม่ำเค้กหน่อยนะคะผม โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ทีละคนละ อันนี้แล้วทำไมแฟนน้องกิจไม่ไปหลับไปนอนเนี่ย หลังจากที่ผมเคลียร์ทุกคนเสร็จนะครับ ผมได้พาน้องหัวแดงมาบริหารร้านตัวเองต่อนะครับผม เปิดธุรกิจก่อน เดี๋ยว ไหนมีตรงไหนที่ขาดเหลือ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย น้องผู้หญิงคนนี้ ใครอะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย ทักทายหน่อย ทักทายลูกค้าหน่อย เป็นไงครับศิลปะผม ผมวาดทั้งหมดเลย สวยหรือเปล่า หรือจะสวยเท่าคุณหรือเปล่าครับ เอ้ย หมวกขาวนี่ก็ออร่ามากเลยอะ ทักหมวกขาวก่อน ทักหมวกขาวก่อน เปลี่ยนคน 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 จีบได้ปะ แบบถามไปก่อนไงว่าโสดไหม แต่ส่วนใหญ่ผมก็ถามว่าโสดไหม ก็โสดตลอดเลยนะ ไม่เคยแบบมีบอกว่ามีคู่หมั้นหรือว่ามีแฟนเลยอะ เห็นไหม โสดตลอด ตอนนี้ผมกำลังขายของนะครับ แต่ยังไม่มีคนซื้อผมเลย ผมยืนอยู่อย่างนี้แบบนานมาก นี่นะครับ ผมจะให้ดูเลยว่า เขายืนคุยกันแบบนี้นานจริงๆ ไม่ซื้อของผมเลยจริงๆ จนเช้าแล้วอะ ไม่มีใครซื้อของผมเลยเหมือนมานั่งคุยกันเล่นอะ ถ้าไม่มีคนซื้อผมจะกลับแล้วนะ ผมอยู่อย่างนี้เกือบ3ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วอะตรงเนี้ย ขายไม่ได้เลยว่ะวันนี้ ผมว่าเรากลับบ้านดีกว่า ไปครับ ปิดร้านกลับบ้านกันเรา ปิดเลย หนีกลับบ้านแล้ว งอนแล้ว ขายของไม่ได้เลย มาอยู่กินไฟผมเฉยๆนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ซึ่งทำไมทุกคนดูเป็น อารมณ์อึดอัดกันหมดเลยอะแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวเราเคลียร์น้องหัวแดงก่อน นี่ อ๋อผมยังทำอะไรไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเรามาทำงานกับน้องฟ้ากันนะคะผม จะได้แบบเลื่อนตำแหน่งกันบ้าง ไหนดูซิทำอะไรบ้าง ก็มีแต่อะไรเดิมๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้มาเคลียร์ในบนกระดานก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้ออกหมายจับแล้ว วันนี้มาในรูปแบบเร่งรีบนะคะผม สงสัยว่าเป็นผู้ใหญ่ ผมร่อนเหรอ เดี๋ยวเราเริ่มหาผู้ต้องสงสัยกันเลยนะคะผม อื่นเราต้องเติมพลังก่อนนะคะผม เขาเรียกว่า ย่างของกินล่อผู้ต้องหานะคะผม มันต้องมีคนมานั่งกินกับผมแหละผมว่า แล้วเดี๋ยวผมรอดูว่าจะจับเลยไหม นั่นไง แล้วมันผมรอนตรงไหนอะอ๋อ มันผมบอล ผมอ่านผิด เพราะว่าผมบอลนี่ผมบอล ผมรอนเฉยเหรอ ไหนมีใครอีกไหม ถ้าไม่มีเราจะจับกุมเธอแล้วนะ เธอมากินข้าวเราด้วยอะ ตอนนี้ผมได้พาน้องฟ้ากลับสถานีตำรวจแล้วนะคะผม แต่ผมไม่ได้จับโจรนะตะเกียเพราะว่าผมว่ามันหาหลักฐานยังไม่แน่ใจอะเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ไอ้ตัวนี้ก่อนนะคะผม แล้วก็ค่อย เรียกหมายจับอีกทีนะครับ ร้องไห้ทำไม ไม่ต้องร้องไห้โอ้ยแต่วันนี้ผ่านเวลาไปเร็วมาก ผมยังทำอะไรไม่สำเร็จสักอันเลยอะ ดูดิ เหลือตั้งเยอะ เวลาแบบอีกนิดเดียวเอง เอ้ย นายกิจได้เลื่อนตำแหน่ง ว้าว ได้เลื่อนตำแหน่งครับ เงินเดือนที่135คือทุกคนได้เลื่อนตำแหน่งหมดแล้วนะ แต่น้องฟ้าวันนี้จะได้เลื่อนตำแหน่งกับเขาไหมเนี่ย คือเขาเลื่อนกันไปจนหมดแล้วอะ โอเคครับ เป็นไปตามคาดนะครับ เพราะว่าน้องฟ้าไม่ได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ ผมก็ต้องเล่นวนต่อไปนะครับ กับสถานีตำรวจนะ เพราะผมอยากให้เพิ่มตำแหน่งเร็วๆ ผมก็ต้องยอมไปทำงานกับเขานะครับผม หาวแบบนี้ บิดขี้เกียจแบบนี้ สลบชัวร์ เรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ให้น้องฟ้าพักผ่อนก่อนนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ